สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านสวัสดีแฟนคลับทุกคนเลยนะคะ สวัสดี FC แฟนช่องรุ่งพรเทวีพารวยค่ะ ปู่578งวดวันที่ 16 พฤษภาคมพศ 2567 ท่านก็ให้ 91 90 92 22 และ 93 นะคะ ก็ออกที่ 90 ค่ะ งวดที่ผ่านมานะคะ แล้วงวดนี้มาออกที่ 93 ดูสิคะนะเนาะโอ้ยแม่เอ้ย <laughs> ค่ะท่านได้เมตตาให้มาแล้วนะคะ ปู่578โอ้ไม่ใช่สิอันนี้เองปู่578ก็เข้าที่ 42 นะคะ เข้าที่ 42 ล่างนะคะ งวดที่ผ่านมานะคะ ถามว่างวดนี้มาหรือยังก็มาแล้วนะคะ เดี๋ยวยายจิตพอทีก็จะได้เขียนให้กับท่านนะคะว่าจะโทรหาท่านก่อนว่าเอ๊ะท่านเลขล่างยังไม่ได้ให้นอกช่องเนี่ยปูบ่สำบายเด้อพี่น้องปูบ่มีแห้งเย็นจิตพอที่ว่าสิไปเยี่ยมเพิ่นอยู่ปู578ค่ะเคยไปหาเพิ่น3เทื่อค่ะ ตั้งแต่เพิ่นอยู่พุ่นละอยู่กุฏิหลังเก่าค่ะ ตอนนี้เพิ่นก็อยู่ตั้งแต่เพิ่นอยู่หลังใหม่เย็นจิตบ่ทันได้ไปจักเทื่อเนาะพี่น้องเนาะ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับเย็นจิตบอทีวีด้วยนะคะ FC ที่รักทุกท่าน แล้วก็มีขอบคุณสำหรับ FC นะคะที่ท่านได้คอมเมนต์ให้ตัวเลขมานะคะ งวดที่ผ่านมานะคะเย็นจิตก็เห็นนะคะแต่ว่าก็อีกใจหนึ่งก็คิดว่า9มันคงไม่มาแหละเพราะมาหลายงวดแล้วอะไรประมาณเนี้ยนะคะ ก็บอกว่าผมได้ตัวนี้มาครับพี่สาวดำคนสวยเสียงดีงวดผ่านมาก็เห็นอยู่นะคะเห็นอยู่ค่ะถ้าได้ฟังก็รับทราบนะคะเห็นอยู่ค่ะเย็นจิตพรทีวีเห็นได้อ่านคอมเมนต์อยู่นะคะ แล้วก็รวยนะคะได้593ตรงๆเลยขอบคุณอย่างมากเลยนะคะที่อุตส่าห์เอามาคอมเมนต์ให้นะคะถ้าจะให้ก็ add ไลน์เข้ามานะคะถ้าให้พี่เย็นจิตเอาลงช่องนะคะเพราะว่าเขาเรียกพี่สาวดำนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะอันนี้เป็นหลักฐานชัดเจนนะคะที่ FC คอมเมนต์ให้มานะคะตรงๆเลยค่ะเนี่ยนะคะคอมเมนต์ให้มาตรงๆเลยนะคะเนี่ยนะคะงวดที่ผ่านมาเนี่ย593 539แค่นี้ค่ะบอกว่าสวัสดีครับพี่สาวดำคนสวยเนี่ยนะคะเนี่ยอันนี้ก็มีหลักฐานชัดเจนนะคะเนี่ยนะคะค่ะสวัสดีตอนเช้าๆครับพี่สาว คนสวยเสียงดีงวดผ่านมาเนี่ยก็ได้อันนี้ค่ะก็ได้จริงๆค่ะเห็นอยู่นะคะแล้วงวดนี้ให้มาแล้วนะคะ สาธุขอให้เข้าขอให้ FC ของสาวดำถูกปังๆเลยนะคะ โอ้โหเลขแต่ว่า อันนี้เป็นอะไร ค่ะให้มาแล้วนะคะเขียนเลยค่ะ ขออนุญาตเขียนให้ FC เลยนะคะ ขออนุญาตเขียนให้ FC เลยค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะที่เมตตาสงสารอุตส่าห์ add ไลน์เข้ามาด้วยนะคะ add ไลน์เข้ามาด้วยเบอร์โทร 0813673267 นะคะ ก็ เราเป็นสายบุญด้วยกันเนาะก็ให้FC แฟนช่องของสาวดำพารวยนะคะจะได้มีโชคมีลาภกันเนาะอ้าวนี้งวดนี้ปู่578ให้มาแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ของงวดนี้นะคะ ของงวดนี้ค่ะงวดที่วันที่16มิถุนายนพ.ศ. 2567ตอนนี้สาวดำก็ขออนุญาต FC นะคะที่ใจดีนะคะอุตส่าห์แบ่งปันให้หางเดียวเลยค่ะหางเดียว593ตรงๆเลยค่ะ59แล้วก็ไม่รู้ว่าจะลงชื่อว่ายังไงเนี่ยก็ลงชื่อจาก FC จาก FC ใจดีกันแล้วกันเนาะ เห็นพ้องต้องกันดีกราบขอบพระคุณอย่างสูงค่ะขอกราบงามๆเลยนะคะให้มาแล้วก็สาวดำก็เห็นนะคะ ลอตเตอรี่ก็ไปวันนั้นไปชัยภูมิก็เห็นกันแต่ไม่ชอบ เก้าว่ามันมาหลายงวดแล้วน่าจะไม่มีอะไรประมาณนี้แหละนี่แหละคนเราเนาะ มีอะไรเราก็เล่าสู่กันฟังตรงๆเนาะมีอะไรเราก็จะได้แนะนำกันค่ะ ทีนี้ก็มาค่ะมาของงวดนี้นะคะ วันที่16มิยอใช่ไหม <laughs> นี่ค่ะป.4 ชัดเจนเห็นตัวหนังสือเนาะ <coughs> แฟนคลับที่ใจดีนะคะ คอมเมนต์มาหรือเปล่านี่ นะ แฟนคลับใจดีนะคะ แฟนคลับใจดี FC น่ารักเนาะ <laughs> อาจารย์แฟนคลับใจดีเนาะ เลขนี้เป็นเลขของแฟนคลับใจดีนะคะ ถ้าใจไม่ดีไม่งามแล้วจะคอมเมนต์ให้ทำไมใช่ไหม <laughs> ทางนี้มันทะลุไหมเนี่ย แฟนคลับใจดี มิถุนายนนะคะ ให้มานะคะให้มาหางเดียวเลยค่ะ ดูนะคะว่างวดนี้ฉันจะเข้าหรือเปล่าเนาะก็ธรรมดาเราก็มีเข้ามีหลุดเป็นกระดวงเราเองค่ะ ถ้าสมมติว่าดวงเราดีแล้วก็ซื้อแล้วขนาดให้มาหางเดียวตรงๆนะคะบอก นะคะ งวดก่อนเข้าตรงๆค่ะ งวดนี้ให้ จะใช้ปากกาคนละสีดีกว่าเนาะจะได้เข้าใจเนาะ FC ก็ลองพิจารณาดูนะคะ พิจารณาดูนะคะขอบคุณสำหรับ FC ใจบุญนะคะแฟนคลับใจดีค่ะ อย่างนี้ไม่งงเนาะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวตีกรอบก่อนนะคะ นะคะเนี่ยค่ะ FC ใจดีนะแฟนคลับใจดีนะคะ แฟนคลับใจดีนะคะให้มาแล้วงวดนี้นี่นะคะ ก็เขียนแบบนี้แหละมันจะได้ชัดเจนเนาะอ่านแล้วจะได้เข้าใจเนาะ แฟนคลับใจดี3ตัวบนเข้า593ตรงๆงวดนี้ให้นะคะนั่นหมายถึงงวดก่อนนะ งวดนี้ให้617หางเดียวค่ะแล้วก็17อ้าวอันนี้ว่าจะเขียน17ทำไมไปเขียน61อีกเลยเนี่ยอ้าว เนาะว่าจะเขียน <laughs> สงสัยออกแน่ๆเลย <laughs> นะคะ อย่างนี้เลยเนาะจะได้ไม่งงเนาะ เข้าใจนะคะเพราะว่าเย็นจิตจะเขียน17ไปเขียน61นะคะอ่ะแบบนี้นะคะ2ตัวนะคะให้มา6 1 6 7แล้วก็17นะคะแต่ท่าน เน้นที่17นะคะ ค่ะเน้นที่17นะคะ งวดนี้ค่ะขอทุกๆท่านโชคดีนะคะ